ค่ะหวยลาวพัฒนาวันพุธค่ะฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางจ้า หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ชมเพื่อความบันเทิงค่ะทุกคน เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ หวยลาวพัฒนาวันที่สิบสี่เด้อพี่น้อง ลาวพัฒนาวันที่สิบสี่ ออกเก้าเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าพี่น้อง เด่นให้ที่หนึ่งกับสอง เข้าที่หนึ่งค่ะ แปดหางจับคู่ไม่เข้าเราก็ทำสูตรใหม่ให้เด้อพี่น้องเด้อไอ้หนึ่งมันมาอยู่แต่ว่าจับคู่ไม่ถูก สูตรนี้เรามาดู เด่นให้ที่เก้าก็มาเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าพี่น้องเอ้ยเด่นเก้ากับห้า เป็นเก้าแปดกับหนึ่งเก้าเนาะอันนี้เก้าหกหกเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แต่ว่ามาเด่นให้ที่ห้าบ่เขาคือเก้า อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งอันนี้ก็หนึ่งสูตรอันนี้ก็สองสูตร สูตรพวกนี้โละออกหมดแล้วเด้อไม่เอาเด้อ ลงสูตรใหม่ให้ เด่นที่ห้ากับหก ไม่เข้าตัวนี้นะทั้งเด่นทั้งอะไรไม่เข้า ตัวนี้ล่ะ สูตรสามตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สูตรสามตัวเด้อต่อจากนี้เลย สูตรสามตัว สิบสี่เห็นบ่สิบห้าสิบหกโอ้พร้อมกัน พร้อมกับเลขใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เด่นไปที่ เด่นไปที่ ตัวใด เจ็ดเนาะ เจ็ดกับแปดกับศูนย์กับหนึ่งมันมันกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ แปดกับศูนย์ เด่นให้ที่ แปดกับศูนย์ เด่นไปที่แปดกับศูนย์สามตัว สามตัวโต๊ด สามตัวโต๊ดสี่หางเด้อ หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ด หนึ่ง เก้าเจ็ด หนึ่ง แปด หก หนึ่งเก้าหก แล้วทีนี้ สองตัว แปดเจ็ดแปดหก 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 เก้าเจ็ดเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าหก เจ็ดแปด หกแปด แปดเจ็ด แปดหก เก้าเจ็ดเก้าหก สองสี่หกแปดสองสี่หก เก้าเจ็ด เจ็ดเก้ายังบ่มีตัวนี้ เลขมันกลับกันซื่อๆนี่แหละพี่น้อง เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าหก หกเก้า อันเดสองสี่หกแปดเลขแปดชุด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหกหกแปด เก้าหกหกเก้าเจ็ด เก้าเก้าเจ็ดครบแล้วพี่น้อง พิถีพิถันไตตองเธอเด้อเลขนี่เด้อสองสี่หกแปด แปด ชุด ตัวนี้ก็สามตัว สี่ชุด ไม้บรรทัดค่อยไปไหน ผู้ใดรักไม้บรรทัดไป ออกมาเลย หาของสิบ่ใครเห็น มีคนเอาไป มีคนเอาไม้บรรทัดไป สิบ่มุมไม้บรรทัดหน่อยแล้วพี่น้อง สี่ตัว สี่หางเด้อพี่น้องเด้อ เด่นไปให้ที่แปดเด้อ ตัวนี้ก็แปด ตัวนี้ก็แปด อ่ะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ เด่นไม่มาก็ไม่ให้ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ กลับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปค่ะ ลาวพัฒนาที่สิบหกค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ